บทที่10บทส่สสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกางสมยังพระควาสเกสุวิหารติกัปปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสัตเตหิสัเพเหวะอาหันเตหิทัศหิจะโลกะถาถทาตุหิเทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิกุสังาจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัตทะโหสิอายังโขงพระควาสเกสุวิหารติกัปปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา พิกูสังเคณะสัตทิงบัญจัมเตหิพิกูสัตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาทาตุหิตเทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาโหณติพควันตังทัศนายะพิกูสังกะยานูนะมยามปีเยนะพควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพควะโตสันติเกปเจกะคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระวาปุริโสสมะชิตังวา พาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิชเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควัตโตกุระโตปตุระหังสุอัตโกตตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวามเอกะมันตังถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังขาทางภาษิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะ อิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอประราชิตาสังคติอัตโคอประราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทางอภา,าสิตันตระพิฆวโวสมาทะหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมังกังสุสาราถีวะเนตานิคะเฮตวาอินทริยานิปะรักขันติปันิตาติอัตโคอประราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทางเชตวา ทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมเนชาเจเตจรันติสุทธาวิมะาลาจาักขุมตาสุทธันตาสุสๆนาคติอัตโขอปะราเทวาตาพระวัโตสันติเกอิมังขาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรณนักตาเสนาเตคมิสันติอปายาภูมังภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวากายัง ไปริปูเรสันติติอัตโคพควาพิคูอมันเตสิเยผูเยนาพิคเวทัศสุโลกัตทาตูสุเทวตาสันนิปติตาคุนติตถาคตังทัศนายาพิคูสังฆะเตเยติเยปิเตพิคเวอเหสูงอติตามัทานานัลฐานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสูงเสยยะถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตพิคเวปวิสันติ อนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิปควันตานังเอตับระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภรวิสันติเสยยะถาปิมายหาเอตาระหิตอจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามามิกิตาสสามิพิขเวเทวกายานางนามามิเซเทศสามิพิขเวเทวกายานางนามามิตังสุนาถาสาธุการมณสิกะโรธภา,าสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูปขัควโต ปัจจโสสงปะควาเอตัธโวจะสิกโกะมนุกกะสมิยัตถาภูมิมาตถสิตาเยสิตากิริคพรังปะหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวัสสลีนาโลมาสหังสาวพิสัมพุนโนโอทาตามนะสะสาสุทธาวิปะนะวิปะสันนัมานาวิลาเผยโยปัจ,จสเตยัตาวาวเนกะเปลาวัทเว ตัดโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสัสนเนระเตเทวากายาพิกันตาเตวิชานาถพิขวโวเตจะอัตตปักมกรุงสุต,ตวาพุทธศาสาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษสานัทสนังอเปเกสหัสสตมัตะุงสหัสสังอทะสัตริงสาตังเอเกสหัสานังอมนุษสานัทมัทสงอเปเกนันตะมัตะขุงทิสาสภะพ,พุทธาอหุง ตันจัสัพพังอภิญญายาววิคิตวานะจะกภูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสศสาศาสเนระเตเทวกายาภิการตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปุโสสัตตะสัทหัสสาวยาขาภุมมากะปิลาวัตวาอิทิมันโตชุดิมันโตวนาโตยัสสชินโนโมทมานาภิการมุภิขุนางสมิติงวะนังชัชสาหัสสาเหมาวตายากขานะตาวานิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวนาโตยัสสชินโน โมทมานาพิกัมุงพิขูนังสมิตริงวะนังสาตาคีราติสหัสายาขานาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนามโตยัสสิโนโมทมานาพิกัมุงพิขูนังสมิตริงวะนังอิเจเตโสรัสะสหัสายาขานาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนามโตยัสสิโนโมทมานาพิกัมุงพิขูนังสมิตริงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาขานาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนามโตยัสสิโนโมทมานาพิกัมุงพิขูนังสมิตริงวะนังคุมพิโรราชค่ะฮีโกเวปุลสานิเวสนัง ขีโยนางสตัสตส,าสาหัสสังยักษานางปะยิรูปะสัตปะยิรูปะรูปะสติคุมพิโรราชค่ะฮิโกโสปาขาสมิติิงวานางปุริมันจัตทิสังราชาทัตตระโถปัสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสพุตตปิตตสาภาโวอินทานามาม,มหาภราอิทิม,มัตโตชุติมันโตวันดำมัตโ,มมตโตยาสัสิโนโมทมานาภิกกมรมภิกขูนางสมิติงิงวนางทักกินันจัตทิสังราชาวิรุวิรุณโหตปัสาสติ คุมพันธันังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตตปิตัสสาภะโหอิธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวมตยัสสิโนมธรรมนาภิกรรมุภิขุนางสมิติงวะนางปัชชิมันจัทิสาราชาวิรูปขูปภาสาสตินัคขันนางอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตตปิตัสสาภะโหอิธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวมตยัสสิโนมธรรมนาภิกรรมุภิขุนางสมิติงวะนางอุตรันจัทิสาราชากุเวโรตตปภสษาสติแยกขานังอธิปติมหาราชามหาราชายัสสสิโส ปุตตปิตฐะสาะโวอินธนามาหมหาภลาอิทิมตโตชุติมันโตนมันโตยสัสิโนโมธมานาปิกรรมพิภูนางสมิติงวะนางปูริมาทิส,สังทัตตาะโถทัคขิเนนาวิรุณหกโกปชิเมนะวิรปปคโรปโกคูเวโรอุตรังทิสังจัตโตโรเตมหาราชาจัสมันตาจัตุโรทิสาทัทธันละมานะอสังสุวนเนกปลาวัตเวเตสังมายาวิโนคาสาอาคูวยจะนิกาสาทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจจวิปูโตสหะจันทธนกรรมะเศธโถจะกินนกมันทุนี้มันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันดโพนโรราชาสโนสโผอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันดพาสหะราชุภิโมธมานาภิกรมวิคุนางสมิตติวะนางอัฐคูนาสภา นาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกากรรมพระรัศตราอาคูปยายคาสหายาติพิยามุนาทตรารฐาจะอาคูนาคายาสสินโนเอราวันโนมหานาโศกราขาสมิติงวะนงังเยนาคาราเชสาหาสาหารัติทิพาธิชาวปัปักขิตวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวณนามัจฉปตตา จิตราสปันนาอิติเตสานะมังอภยันตธานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมามะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมกมังสุพุทธังจิตาวชิราหัตเถนะสมุททางอสุราสิตาพาตโรวาสะวเสเตอิธิมโตชิตอิธิมโตยะสสินมุทัก อิติมัโตเจ้สัสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธาน,นะเวกสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะตะสะตัจจะผลิตุป,ปุตตานาังสเพเวโรจะนามกาสันนิตวาผลิกเสนนงราหุพัทธมุปราขมูสมโยธานิพัทันเตพิขูนางสมิติวนางอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวาย,ยุตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมโจายสสาสหะเมตาการุณากายิกาอากูเทวยยสายัสิโนทัสเตเตชะทากายาสัพเพนตต่อวินโยที่มันโตจุติมันโตนอมโตเย,ยส,สัจโนโมทมานาภิกขมุภิสุนังสมิติงวะนังเวณทูจัตเทวาสาลิจอาสมาเจ้าทูเวยุมยมาจันทสูป,ปนิสาเทวาจันทามาคูปรคิตาจุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยามาคูปรคิตานักขัตานิปรคิตวาอากูมันทาวา มันทะวะลาหกกาวาสุนนาวัศวโสเถโทสโกุปาขะปุริโตโทท่าเสเติธาทากายาสัพเพนะต่าวานินโนอิทิมันโตจุดิมันโตนวตวาวันโตยะสสิโนมุธมานาภิกกรรมภิกขุนางสนมิติงวะนางอาถาครูสหภูเทวาชลรม,มาสิกขิวัคขิสิกขาระริวะอริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุภะนิพาสินโนวรุณาสหาตะต่าวมมาจะกอจ,จุตตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะวเดซิโนทัศเสตนาธากายาสัพเพนตาวนิโนที่มันโตจุติมันโตนับโตยะสัสิโนโมทามนาพิกรรมวิขูนังสมิติงวะนางสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิขาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอาถาคูอารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาูเทวายเจสัสิโน ทะศเสตนาธากายาสักเพนนัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตเยสสเซโนโมธมนาภิกขมุพภิกูุนางสมิติวงศนางสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคยะหาปัมโมขาอาคูเจวาวิจักขณาสะทามัตตาหารัคชามิสกาเจะยัสสิโนธนยังอาคาปชนโนโยนทิสาอภิวัสติ ทัศเสตเถธาธากายยาสัพเพนานตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมตัยาสัตสิโนโมทมานาภิกกรมุมภิคุณนางสมิติงวนางเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยาสัตสิโนลัมพิตกาละมาเสถาชตินามะจะอาสวะมีมารติโนอาคูอัฐาคูประมิมิตาทัเสเตธาธากายยาสัพเพนาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามตัวยาสัตสิโนโมทมานาภิกกรมุมภิคุณนางสมิติงวนาง สัตเทเตเท,เทเว,วนิกายาสเพนตนตวันิโนนามันวเยนะอคันชุมเยจันเยสัติศาสหาปะปวุฒะชาติมกีลังโอขะตินมะมนาสวังทักเขคโมคาตรังอนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปรมาประมะโตจะปุตตาอิติมโตสหะสันนางกุมารโรติโสจะโสป,ปาขาสมิติงวะนังสหัสสะพระมะโลกานังมหา พรมาทิติทัตติอุปป,ปณัณโนชุติมาพิสมากายโยชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสพัสเสถะอิสราอาคูปเจกะวะสะาวัติโนเตสันจะมัชตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพปิกันเตสินเทเทเวส,เสพะมเกมารสเสนาพภิกรรมมิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคณาถาพนาถราเคนาปันทะอุทโจะมันตา ปริวาเรธาสมาโวปุจจธาโกจินังอิติตัตธรรมาหาเสนการหาหเสนางอัจเปสยิปานินาตละมาหัจะสรังกตวานาเพระวังยถาภวุสโกเมโคยธนยันโตสวิชโกตถาโสป,ปจุทาวติสังกุตโธอัธอศยังวเส ตันจะสพังอภิญญาญาขวาวกิตวานาจขุมมาตตัวมันตยิสัตธาสาวเกศศาสนาเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชาณธาพิโกโยเยวิขโยเตจะอัตประมครุงสุตวะพุทธศาสาสนาวิระวิตราราเคหิปากมุงเนสังโรมาปิชยุงสภเวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทะโมทันติสหกูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ